ท่านผู้ชมคะเรื่องของการเตือนภัยธุรกิจออนไลน์นะคะในส่วนของธุรกรรมออนไลน์นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสามท่านที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้จะร่วมพูดคุยกันนะคะพร้อมกับพิธีกรของเรานะในช่วงนี้ก็คือน้องเดียวธีรเดชงามเหลือนะคะมาพร้อมกับแขกรับเชิญสามท่านด้วยกันนะท่านแรกก็คือผู้เสียหายเลยค่ะคุณสมชนะสุภวัฒน์วรคุณนะคะสวัสดีค่ะท่านที่สองนะคะก็คือคุณศักดาหาเรือนจักรนะคะเป็นทนายความของผู้เสียหายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
และท่านที่สามค่ะอาจารย์โกเมนวิบูลโรจน์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยสารสนเทศค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีครับ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยกระชับเกินไปวันนี้คงจะมาขยายความกันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเน้นย้ำว่าเรื่องนี้อยากจะให้ความรู้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ด้วย ส่วนคุณสมชนะเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายนะฮะอยากจะให้ พูดถึงเรื่องของการที่ถูกโจรกรรมเนี่ยฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
จริง ๆ แล้ว ทางเราก็ไม่ทราบนะว่าเขาได้ username กับ password เราได้ยังไง
ครับ
ทางเราก็ไม่ทราบจริงๆเพื่อ
username กับ password ในในโทรศัพท์ของเรา
อ่าเพื่อจะเข้าไปในทางในช่องทางการโอนเงิน
ครับ
ส่วนรหัส โอ ที พี ก็เป็นขั้นตอนสุดท้าย
ฮะ
ที่เขาไประงับซิมเรา
ปกติแล้วทำธุรกรรมออนไลน์เป็นประจำหรือเปล่าครับ
ก็ทุกวันฮะเป็นประจำฮะเป็นประ
หรือเพิ่งเริ่ม เคสของคุณสมชนะเองเป็นเคสแรกๆเลยหรือเปล่าฮะ
น่าจะเป็นเคสแรกของของประเทศเลย
ฮะคิดว่ามันมีช่องว่างตรงไหนครับที่ว่ามันทำให้มีการโจรกรรมเกิดขึ้นมาได้ครับ
ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะเพราะจริง ๆ แล้วผมก็ใช้ใช้มานานแล้วฮะใช้มาหลายเป็นสิบกว่าปีแล้วฮะ
ฮะ
แล้วก็เราใช้เป็นประจำแล้วก็แนะนำให้แนะนำให้แนะนำให้เพื่อนใช้ด้วย
คงต้อง ไม่เคยเจอมีปัญหา <laughs> ดีมาก
ครับผมครับผม
อืม
คราวนี้คงต้องถามอาจารย์โกเมนนะคะน้องเดียวว่าอาจารย์คะ
ครับ
ขนาดเจ้าตัวยังไม่รู้เลยว่าเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ว่าในส่วนของการทำงานของอาจารย์นะนะมีวิธีตรวจสอบได้ใช่ไหมคะ
ก็มีวิธีครับ อย่างแรกเลยเนี่ยขอขออนุญาตอันนี้กันเนี่ยขั้นตอนการสมัคร
ครับ
e-banking นะครับ
ค่ะ
เราคงจะเห็นว่าปกติเนี่ยแบงก์ก็ไม่ละหลวมนะครับ ก็คือเราเขาจะให้เราลงทะเบียนในการข้อมูลในการสมัคร e-banking
อ่าใช่ค่ะใช่
นะครับพอแล้วก็ยังมีกระบวนการยืนยันของแบงก์นะครับว่า
ค่ะ
พอสมัครแล้วเนี่ยเราจะผูกบัญชีไว้กับที่ไหน ยืนยันบัญชีใส่เลขที่ประชาชนหนังสือเดินทางอะไรพวกนี้ แล้วก็มีการสร้าง username password
อ่า
นะครับซึ่งการสร้าง username password ของแต่ละแบงก์เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ
อย่างที่คุณสมชนะว่า
ฮะ
ใช่ครับบางแบงก์บางแบงก์ก็ต้อง
ใช่ไหมคะว่าเขาถูกขโมย username กับ password ไป
บางบางแบงก์เนี่ยก็ต้องไปติดต่อที่แบงก์เลยเขาถึงใช้ username password มาบางแล้วก็หลังจากได้
อ่า
username password ปุ๊บเนี่ยก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น โอ ที พี ก็คือ one time password นะครับ one time password เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ
ครับ
เเวลาที่เราจะทำการจะโอนเงินนะครับหรือทำธุรกรรมเนี่ยเขาก็จะมีการเนี่ยฮะเหมือนกับส่งผ่านโทรศัพท์มือถือหรือ เอส เอ็ม เอส มามาว่าอ่ะคุณจะยืนยันนะจะโอนเงินจะทำอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะส่งรหัสมาสี่ตัวที่
อืม
อ่าใช่
โทรศัพท์มือถือเราเพื่อยืนยันว่าเออเราเป็นคนที่จะโอนจริงๆนะฮะ
ฮะ
แล้วก็พอพอเราใส่รหัสถูกต้องปุ๊บเนี่ยนะฮะภายในระยะเวลาที่กำหนดประมาณสามสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีที่ที่แบงก์กำหนดนะครับก็สามารถจะทำ
ครับ
transaction นั้นก็คือโอนเงินผ่าน e-banking ได้
เขาก็มีขั้นตอนของ
อืม
เขามีขั้นตอนครับ
เขาอยู่
ฮะแต่ผมว่าเดี๋ยวให้ให้คุณผู้ชมได้เห็นเส้นทางการโจรกรรมหรือว่าขั้นตอนให้ชัดมากขึ้นนะฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยคือถ้า
อืม
ครับ
เกิดว่าในกรณีของคุณสมชนะจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายได้ไหมครับว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วนี่คือพูดถึงเรื่องของการปลอมแปลงบัตรประชาชน
ครับ
นะฮะเส้นทางนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
ก็คืออย่างแรกเลยเนี่ย โจรเนี่ยนะครับเขาอาจจะได้ username password นะครับหรือมีหรือมันมีกระบวนการวิธีที่จะไปยกเลิกหมายเลขเอ่อ
อืม
username password ปัจจุบันเพื่อเปลี่ยน
อืมค่ะ
นะครับ แล้วโจรก็รู้กระบวนการทั้งหมดว่าการจะทำพวกนี้ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องได้ one time password ก็คือ โอ ที พี จากแบงค์
ค่ะ
นะครับสิ่งที่โจรทำก็คือว่าเขาก็ไปปลอมเอ่อเป็นไอ้พวกบัตรประจำตัวประชาชน
ครับ
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็ เขียนใบบอกว่าเป็นการมอบฉันทะนะฮะมอบเอ่ออำนาจนะครับมาจากคุณสมชนะนะครับแล้วก็ไปที่
อำนาจ ค่ะ
ที่ศูนย์ให้บริการของโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะไปบอกว่าอ่ะผมทำ
โทรศัพท์มือถือ
ซิมหายขอซิมใหม่
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งตัวผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเนี่ยมองเห็นเขาเรียกว่ามีบัตรประชาชนมีอะไรพวกนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรวจสอบเพราะว่าคิดว่าได้ซิมไปก็ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับซึ่งซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซิมอันนี้เนี่ยเอาไปผูกกับ
ครับ
e-banking หรือเปล่า
อืม
อ๋อ
นะฮะอันนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งที่ที่ต้องบอกว่า
ครับ
ตัวผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือเองก็ไม่ทราบนะครับพอเขาได้เขาได้ไอตัวในส่วนของเอ่อตัวซิมการ์ดแล้วนะครับ
อืม ครับ
เขาก็เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์
ค่ะ
นะครับของ e-banking นะครับก็คือว่าเว็บไซต์นั้นเนี่ยบางบางบางธนาคารก็สามารถที่จะไปเปลี่ยน username password ได้
ได้เลย
ได้เลยก็คือเหมือนกับมีเอ่อเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันที่บอกว่าลืมรหัสผ่าน
ค่ะ
นะฮะก็เข้าไปเปลี่ยนพอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยธนาคารก็จะส่ง โอ ที พี ก็คือ one time password ส่งมายืนยันว่าอันนี้เป็นรหัสของคุณ
สามารถทำธุรกรรมการเงินได้เลยจะ
อืม
ก็คือเปลี่ยนรหัสใช่ครับ
โอนจะถอนจะอะไรก็ว่ากัน
แต่
ฮะ
อ๋อ
แต่บางธนาคารอย่างกรณีของคุณสมชนะเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คือเอ่อเขาจะธนาคารเนี่ยจะไม่มีฟังก์ชันที่จะให้เอ่อเปลี่ยนรหัสผ่าน
ยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมฮะอาจารย์ฮะ
นะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยนะครับก็คือเอ่อของขออนุญาตพูดถึงอย่าง
ครับ
ค่ะ
กสิกรนะครับ
ได้ อาจารย์คะถ้าไม่มีการอนุญาตให้เปลี่ยน โอ ที พี ผ่านทางแบงก์ก็คือผ่านทางหน้าจอเราก็ต้องติดต่อ
ใช่ครับก็คือคือในส่วนของธนาคารเองเนี่ยก็คือเท่าที่ดูเนี่ยก็คงคิดว่า
เออ
กลุ่มกลุ่มที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยก็คงจะได้ username password มาก่อนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ายังทำธุรกรรมไม่ได้ นะครับเพราะไม่มีไม่มี one time password นะครับก็ต้องหาทางให้ได้ one time password ก็คือเข้าไปเปลี่ยนซิม
อืม
พอได้ซิมมาปุ๊บเนี่ยก็เข้าไปที่หน้า e-banking แล้วก็เข้าไปทำธุรกรรม
ครับ
นะครับพอทำธุรกรรมปุ๊บเนี่ยธนาคารก็จะส่ง one time password ที่ที่อนุญาตให้การโอนเงินมาที่ซิมที่โจรเนี่ยไปเอา
อืม
ครับ
มาแล้ว
ค่ะ
พอเอามาเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถจะทำธุรกรรมแทนคุณสมชนะได้ทุกอย่าง
ฮะแต่ตัวนี้มีข้อสงสัยว่าเรื่องนี้เนี่ยของคุณสมชนะไปเกี่ยวข้องกับพวกแฮกเกอร์หรือเปล่าฮะ
นี่ก็
เอ่อก็มีความเป็นไปได้ครับเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยเอ่อถ้าถ้าธนาคารไม่มีไม่มีเอ่ออย่างอย่างของกสิกรเนี่ยไม่มีฟังก์ชันที่ที่ลืม password นะครับว่าเอ่อถ้าเกิดลืม password ไป reset password
ครับ
บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ว่าเอ่อตัว username password ของผู้ใช้งานเนี่ยมีโอกาสที่มันจะหลุดหรือว่า เอ่อเรียกว่าอะไรนะอาจจะเป็น ชื่อของผู้สนทนาอาจจะอยู่ใน list ที่บอกว่าเป็นผู้ที่ใช้งาน e-banking นะฮะเยอะๆจนเป็นกลุ่มเป้าหมาย
อืม เป็นประจำ
อืม
ว่าเออมีเงินเยอะอยู่ในนั้นนะครับพวกแฮกเกอร์หรือว่าพวกที่มิจฉาชีพก็มี list อยู่แล้วนะครับการที่ได้
ค่ะ
list อันนั้นมามันก็มีหลายวิธี
ครับ
นะครับอาจจะได้จากแบงก์หรือว่าอาจจะเรียกว่า tap ว่ามีใครใช้งานอะไรพวกนี้อยู่
อาจารย์คะแล้วมีวิธีป้องกันไหมหลายคนที่กำลังใช้ระบบเดียวคุณสมชนะอาจจะกลัวแล้วก็ได้ว่าเอ๊ะเราจะเป็นรายต่อไปไหม มีไหมคะ
คือก็ต้องบอกครับมันอยู่ที่กระบวนการ
ครับ
นะครับอย่างในกรณีของอันนี้เนี่ยนะครับอย่างที่หนึ่งเนี่ยตอนที่เราไปเอา ที่โจรเนี่ยจะพยายามไปเปลี่ยนซิม นะครับเพราะฉะนั้นโอเปอเรเตอร์เนี่ยก็ต้องเอ่อเรียกว่าตอนที่เขาไปเปลี่ยนซิมเนี่ยอาจจะต้องมีการตรวจสอบนิดนึงว่าซิมอันนั้นเนี่ยมีการเอาไปใช้ทำ e-banking หรือเปล่า
โหนี่ก็ต้องอยู่ที่บริษัทมือถือเราสุดวิสัยเรานะบางทีอยู่ที่นู่น
อืมอ่าเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับก็คือพอมีการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือซิมโทรศัพท์มือถือปุ๊บเนี่ยนะครับโอเปอเรเตอร์ก็ควรจะ
ค่ะ
ต้องบอกว่ายุ่งยากนะครับโทรไป confirm กับผู้ใช้งาน ก็เหมือนกับที่เวลาที่บอกว่าเราจะเปิดเครดิตหรือเปิดอะไรพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ส่ง เอส เอ็ม เอส อย่างเดียวบอกว่า ตอนนี้โทรศัพท์คุณใช้งานได้แล้วนะแต่ว่าอาจจะคิดว่ามีการโทรติดต่อเข้ามาว่าอันนี้นะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณจริงๆหรือเปล่า
ครับ
นะครับ
นี่ก็ต้องไปทำค่ายมือถือว่าจะยอมทำอย่างนี้ให้เราไหม
อืม
ใช่
นะคะแต่ถ้าเกิดเขาไม่สะดวกทำสมมตินะหรือก็ใช้เวลานานกว่าจะทำอย่างที่อาจารย์ว่ามีขั้นตอนไหนป้องกันได้อีกไหมคะอาจารย์
ก็ในส่วนของธนาคารเองนะครับ ธนาคารก็ควรจะยกเลิกฟังก์ชันที่บอกว่าสามารถจะเปลี่ยนรหัสผ่าน
หน้าจอ
ของผู้ใช้งานได้ผ่านอินเทอร์เน็ต
ครับ
นะครับเพราะถ้าเกิดเปลี่ยนอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยมันมันไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับหรือ
แล้วอย่างนี้กรณีของธนาคารอื่นเนี่ยฮะมีมีการเปลี่ยนรหัสผ่านให้ไหมฮะอาจารย์
ก็คือการเปลี่ยนรหัสผ่านเนี่ยก็ต้องผ่าน one time password เหมือนกันก็คือเรา
ครับ
request ว่าจะเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับส่งไปปุ๊บธนาคารก็จะส่งรหัสผ่านมาทาง โอ ที พี นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นไปได้ว่าในกรณีที่มีการเปลี่ยนรหัสผ่านของ e-banking เนี่ยนะครับถ้าเกิดทำออนไลน์ควรจะต้องทิ้งระยะเวลาไว้พอสมควร
อืม
นะครับ ว่าอาจจะใช้เวลาประมาณหกชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมงซึ่งอาจจะทำให้ลูกค้าไม่สะดวกนะครับแต่แน่นอนฮะว่า
ค่ะ
ลูกค้าเองนะครับในกรณีคุณสมชนะเป็นผู้ใช้เนี่ย ในกรณีโทรศัพท์ที่ใช้ทำ e-banking หรือโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เนี่ยอยู่ๆมันถูกเปลี่ยนซิมแล้วหายไปประมาณสักหกชั่วโมงหรือสิบสองชั่วโมง
ครับ
ผิดปกติ
เนี่ย นะครับมันผิดปกตินะครับในเคสก็คือโอกาสที่ที่เราจะรู้ก่อนเนี่ยมันมีความเป็นไปได้
อืม ค่ะ
นะครับถ้าเกิดทิ้งช่วงเวลานั้นยกเว้นเราจะไปต่างประเทศหรือไปทำอะไรพวกนี้
ถ้าฟังอย่างที่อาจารย์โกเมนพูดนะฮะแนวทางแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ตัวของคุณสมชนะเท่าไหร่เลย
อืม
ครับ
หนึ่งอยู่ที่ร้านของโทรศัพท์มือถือค่ายนั้นๆสองอยู่ที่ธนาคารนั้นๆ
ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าเมื่อเกิดเรื่องขึ้นแล้วนะฮะตอนนี้น้องเดียวคือคนร้ายก็ถูกจับแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ฮะถูกจับไปสามคนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมอยากให้เห็นเหมือนกันว่าหลักฐานที่คนร้ายเขาใช้เนี่ยเป็นยังไง
ครับ
ต้องถามพี่พิ
อ่า
พี่ศักดา
ศักดาฮะ
ครับ
ค่ะ
คืออย่างบัตรประชาชนเนี่ยนะครับที่ที่ไปขอ นะฮะ
โอ้ นี่น้องเขาก็อนุมัติให้มาเหรอคะ
ครับ นะฮะซึ่งซึ่งผมมันมันง่ายไปอ่ะนะการตรวจสอบลายมือชื่อต่างๆเนี่ยไม่มีเลยไม่ออกเลยนะฮะเนี่ย
ดูไม่ออกเลย
นะฮะ
ค่ะดำสักขนาดนี้
นี่คือเป็น เป็นใบที่ใช้วันนั้นเลยป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ขอมาจากศูนย์
โอ้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืม มืดมืดแบบนี้เลย
ครับผม
แล้วก็
ส่วนด้านล่างนี่คือว่าเป็นลายเซ็นของคนร้าย
ครับ ครับลายมือเดียวกันหมดเลยนะฮะ
น้องให้ไปได้ยังไงน้องที่อยู่ร้านโทรศัพท์มือถือมัน
ครับ
มันดูไม่ออกเลยนะคะอ่ะ
ครับ อันนั้นก็เป็นเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่ที่จะเป็นผ่านเข้าสู่ระบบของธนาคารที่จะ
ค่ะ อืม
ให้ โอ ที พี มา
ค่ะอ่ะต่อไป
นะ ในส่วนของคำพิพากษาเนี่ยนะครับคำพิพากษาคดีอาญาเนี่ยก็จบแล้วก็
ฮะ ครับ
ผู้ต้องหานะฮะที่นั่นทั้งสามคนเนี่ยที่ร่วมกระทำความผิดเนี่ยก็ถูกถูกลงโทษนะฮะทางโดยศาลจังหวัดพระโขนงแล้วนะฮะจำคุกคนละยี่สิบปีนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะต่างกรรมต่างวาระหลายครั้งหลายหนกัน
ครับ
แล้วใครจะเป็นคนชดใช้เงินให้คุณสมชนะ
อันนี้คือประเด็นประเด็นที่จะต้องเป็นไปกันต่อว่า
ฮะ
ส่วนอย่างนี้ใครแค่ไหนเพียงไรใครต้องรับผิดชอบกันนะฮะ
อืม
งั้นเอาคำอธิบายของอาจารย์โกเมนเป็นส่วนหนึ่งของข้อเท็จจริงได้ไหมเพราะอาจารย์เป็นนักวิชาการเป็นด็อกเตอร์รับผิดชอบดูแลอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ก็ต้องดูเพราะว่าบางเรื่องเนี่ย ผู้บริโภคเองนะฮะคุณสมชนะเองเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าของธนาคารเองเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยไม่รู้ไม่เห็นไม่ไม่เกี่ยวข้องเลยเหมือนคนอยู่ดีๆปกติเนี่ยวันดีคืนดีนะฮะเงินหายจากบัญชี มันก็เป็นเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์นะฮะเหมือนเตือนให้คนอื่นๆ
ค่ะ
ครับ
ระบบป้องกันต่างๆที่ที่ควรที่จะมีให้มากกว่านี้
ครับ
กระทั่ง
อาจารย์ค่ะเข้าใจอย่างที่ที่ทางพี่ศักดาพูดอาจารย์สมชนะคะเอ่อขออภัยอาจารย์โกเมนที่อาจารย์พูดนี้คือ
นะฮะ
เป็นกระบวนการทำงานนะตามข้อเท็จจริงไม่ไม่ไม่น่าจะมีนอกเหนือจากนี้ใช่ไหมคะอาจารย์โดยโดยขั้นตอน
ใช่ครับก็คือก็ต้องบอกครับว่าอันนี้เป็น standard พื้นฐานที่ผู้ให้บริการ e-banking ก็ใช้นะครับ
ไม่ได้ซ้ำซ้อนไปกว่านี้
ไม่ได้ซ้ำซ้อนไม่ได้อะไรแบบนี้เพราะว่าเอ่อต้องบอกฮะว่า เอ่อมันมันมีความปลอดภัยเป็นเป็นเป็น two factor นะครับก็คือ
อืม
เราคนที่จะได้เข้าไปใช้ e-banking ของเราได้เนี่ยหรือแม้กระทั่งตัวเราเองหนึ่งเราต้องมี username password
ค่ะ
นะครับซึ่ง username password เนี่ยก็ต้องบอกฮะว่ามันก็เป็นของเฉพาะเราที่เราจะไม่ไม่ไม่บอกคนอื่นเท่าไหร่
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ถึงเราได้ถึงเขาได้ username password มาแล้วเขาก็ยังไม่สามารถจะทำธุรกรรมได้จนกว่าเขาจะได้ โอ ที พี ก็คือ one time password ที่ธนาคารส่งมาให้เรา
นี่คือขั้นตอนที่ถูกต้องเป็นสัจธรรมคือยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
ที่ถูกต้องที่เป็นสัจธรรม ก็คือสองอันเนี่ยมันยากอยู่แล้วนะฮะมันไม่ใช่บอกว่าไม่เหมือนกับเเขาเรียกบัตร
เออ
เอ ที เอ็ม หรือบัตรเครดิตที่เราไปถึงปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องมีส่ง เอส เอ็ม เอส มาจากแบงก์แล้วก็เอารหัสจากแบงก์มากรอกเพื่อที่จะเอาเงินออกมานะครับเพราะฉะนั้น
อืมคุณธีรเดชระวังนะ
นะครับ
ผมก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นพวกนี้เนี่ยก็คือมันเป็นมันเป็นระดับพื้นฐานที่ธนาคารหลายๆแห่งใช้นะครับแต่ว่าตัวแก๊งมิจฉาชีพเองเนี่ยเขาอาศัยช่องว่างที่ว่าอ่ะเราสามารถจะไปเปลี่ยนซิมได้ง่ายๆก็เอาวิธีไปเปลี่ยนซิมแล้วการที่เขาไปเปลี่ยนซิมเขาก็ใช้วิธีที่เอาใครก็ไม่รู้อะจ้างมาห้าร้อยหรือจ้างพันหนึ่งเพื่อไปเปลี่ยนซิมนะไอ้กูสู้จ้างก็
ค่ะ ค่ะประชาชนดำปือเลยนะฮะอาจารย์
ใช่ฮะ
ฟังแล้วก็เป็นข้อมูลที่อยากจะเตือนภัยนะ
ครับ
ครับ
ฮะนี่ถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับที่เราพยายามที่จะนำข้อมูลอันหลากหลายนะฮะโดยที่ว่ามีนักวิชาการที่เกี่ยวข้องหรือว่าเชี่ยวชาญนะครับช่วยมาพูดหรืออธิบายให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วยระวังนะครับถึงแม้ว่าในขณะนี้ความเจริญก้าวหน้าหรือว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันโอ้โหเราแทบจะตามไม่ทันนะฮะฉะนั้นมันมีช่องว่างเสมอเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นก็รู้ไว้นะจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อนะแต่ถ้าเป็นเหยื่อแล้วก็ขอให้โชคดีนะในการที่จะคลี่คลายปัญหานั้นๆนะคะขอบพระคุณทั้งสามท่านอย่างยิ่งขอบคุณน้องเดียวด้วยนะคะขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่โป้ครับ
สวัสดี
ค่ะมีเรื่อง